อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยเลี่ยมเก่าวินเทจแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมยกเซตมาพร้อมกับตะกรุดนะคะ ตะกรุด มียันด้วยนะคะ มียัน รูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ มาพร้อมตะกรุดนะคะ มาพร้อมตะกรุดแบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาท จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะจัดส่งฟรีทุกรายการ รายการต่อไปนะคะ มีพระกิ่งมา2องค์นะคะ พระกิ่งมา2องค์ เริ่มจากองค์เงินเงินดำๆแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย มีเสียงกิ่งนะคะ ได้ยินไหม นี่นะคะ นี่นะ มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง นี่นะคะ300 บาทนะคะ พระกิ่งรายการที่1ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ พระกิ่งรายการที่1 300 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการ4องค์ 1,000 นะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกิ่งองค์ที่2อันนี้ไม่มีกิ่งนะคะ ไม่มีกิ่ง แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย แอดไลน์นะคะ สะดวกแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ แอดไลน์นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเม็ดแตงค่ะ องค์เล็กๆเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ สีเงินเงินแบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเต่าค่ะ เต่าไม่ทราบหลวงพ่อ แบบนี้นะคะ แบบนี้ เนี่ยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นพระปิดตาเลี่ยมรัดนะคะ พระปิดตาเลี่ยมรัด อันนี้เป็นพระปิดตาที่ไหนไม่ทราบเลยนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ เป็นเหรียญกลมๆนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่น แบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบปีนะคะ ไม่ทราบปี300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ พระท่ากระดานนะคะ ท่ากระดานเลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้เลยกันน้ำได้นะคะ เนื้อชินอะไรไม่ทราบเลย เพราะว่ากรอบเก่ามากเลยนะคะ มองไม่เห็นนะ เป็นพระท่ากระดานนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นชินราชค่ะ แบบนี้เลย น้ำทองขึ้นสวยๆเลยนะคะ ชินราชนะคะ ไม่ทราบปี มีโค้ดนะคะ มีโค้ดแล้วก็ด้านล่างเขียนว่าเสาห้าด้วยนะคะ ด้านล่างเขียนว่าเสาห้ามีโค้ดนะคะ ชินราช300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเนื้อชินค่ะ เนื้อชินองค์ใหญ่ๆ ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะแบบนี้เลยตามสภาพเลยนะคะ ตรงใต้ฐานนะคะ เป็นแบบนี้นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไป อันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะ กันน้ำเลี่ยมสามห่วงนะคะ กันน้ำเลี่ยมสามห่วงแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญหล่อ เหรียญหล่อแบบนี้นะคะ เหรียญหล่อแบบนี้300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ เก่าๆตามสภาพนะคะ มีคราบเขียวๆขึ้นนะคะ แบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระรูปหล่อค่ะ พระรูปหล่อไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ พระรูปหล่อไม่ทราบหลวงพ่อ ตามสภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้สภาพใช้ผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าๆเขียวๆนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเนื้อชินค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะ เป็นเนื้อชินเก่าๆเลยนะคะ แล้วก็คาบๆนะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะ พระรูปหล่อเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ เขียวๆแบบนี้เลย300 บาทนะคะ300 บาท องค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จวันนี้น้องได้พระสมเด็จมาทั้งหมด5องค์นะคะ5องค์ นี่นะคะ วันนี้ได้พระสมเด็จมาทั้งหมด5องค์นะ เริ่มจากนะคะ เริ่มจากพระสมเด็จรายการที่1แบบนี้เลยนะคะ นวลๆแบบนี้ เนี่ยนะคะ นี่นะ300 บาทนะคะ สมเด็จรายการที่2ค่ะ สมเด็จรายการที่2ตามสภาพเลยนะคะ ตามสภาพ300 บาทนะคะ สมเด็จรายการที่3ค่ะ แบบนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ300 บาทนะคะ สมเด็จรายการที่4ค่ะ เป็นการลงรักนะคะ ลงรักแล้วก็มีคราบราดำฝังแซมมานะคะ แบบนี้เลย ราดำนะ300 บาทนะคะ รายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นการปิดทองค่ะคาบขึ้นนะคะ การปิดทองทองร่อนๆเลยนะคะ300 บาทแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระเนื้อผงไม่ทราบเป็นพระอะไรนะคะ แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะ แบบนี้นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อ อันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบอะสภาพสึกนะคะ อันนี้องค์นี้เขาผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ผ่านการใช้งานมา300 บาทนะคะ พี่ๆค่ะ300 บาทนะ4องค์ 1,000 จะส่งฟรีอีกต่างหากนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระหลวงปู่สุขเลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีการจานยันนะคะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ เนื้อชินสวยๆนะคะ เลี่ยมกรอบเก่าๆ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะวันนี้ได้พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินมาทั้งหมด4องค์นะคะ นี่นะ ได้มาทั้งหมด4องค์นะคะ เริ่มจากองค์ที่1นะคะ หลวงพ่อเงินองค์ที่1เก่าๆเลยนะคะ เก่าๆเนี่ยค่ะ ตามสภาพเลยนะคะ300 บาทนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่2นะคะ น้ำทองขึ้นสวยๆเลยนะคะ มีเม็ดแร่ทั่วทั้งองค์นะคะ แบบนี้เลย หน้าหลังเลยนะคะ เม็ดแร่300 บาทค่ะ หลวงพ่อเงินรายการที่3นะคะ ตามสภาพแบบนี้นะคะ อันนี้เก่าๆเลยนะคะ เก่าๆเลย นี่นะคะ300 บาทนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่4ค่ะ เขียวๆนะคะ เขียวๆเก่าๆแบบนี้นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปี 2460 นะคะ เป็นสีทองทองนะคะ ตัวเหรียญเป็นสีทองทองนะคะ ปี 2460 นะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธร300 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขหรือเหรียญระฆังหลังค้อนนี่แหละนะคะ คือจำไม่ได้นะคะจำไม่ได้แบบนี้นะคะ300 บาทนะคะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ องค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อแบบนี้เลย สภาพคือจะไม่สวยเลยนะคะ ด้านหลังมียันนะ นี่นะคะ ด้านหน้าสภาพสึกหน่อยหนึ่งนะคะ300 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะรายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบ เก่าๆเลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะ พระเนื้อผงนะคะ องค์เล็กๆแบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญา วันนี้น้องได้นางพญามาทั้งหมด3องค์นะคะ3องค์นี่นะคะ นางพญา3องค์เลยนะ เริ่มจากองค์ใหญ่นะ นางพญาองค์ที่1เป็นพระเนื้อดินนะคะ พระเนื้อดินแบบนี้เลย นี่นะคะ พระเนื้อดินนางพญานะคะ แบบนี้เลยพิมพ์เข่าตรงนะคะ พิมพ์เข่าตรง300 บาทเท่านั้นนะคะ300 บาท นางพญาองค์ที่2นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ มันๆเลย300 บาทนะคะ นางพญารายการที่3นะคะ แบบนี้เลยเป็นเนื้อสีดำๆนะคะ องค์นี้ เป็นเนื้อสีดำๆนะคะ หายากพอสมควรนะคะ เนื้อสีดำๆแบบนี้300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวด ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ นี่นะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ เหรียญหลวงพ่ออีสภาพใช้เก่าๆมันๆเลยนะคะ องค์นี้เก่าๆมันๆเลยนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะ เหรียญพญาพิชัยดาบหัก กระไหล่ทองเดิมๆเลยนะคะกระไหล่ทองเดิมๆเลย300 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อเลี่ยมเก่าวินเทจแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะ นี่นะคะ เลี่ยมเก่าวินเทจ กันน้ำได้นะคะ กันน้ำได้300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อนะคะเป็นเหรียญไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นเหรียญคล้ายๆระฆังนะคะ เหรียญคล้ายๆระฆัง300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่จันทร์นะคะ แบบนี้เลยเขียวๆเก่าๆนะคะ สภาพใช้ นี่นะคะ300บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะวัดเขาแก้วเหรียญหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วแบบนี้เลย300บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญสีทองทองนะคะเหรียญสีทองทองหลวงพ่อเงินนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินเหรียญสีทองทองนะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะเป็นเนื้อชินค่ะเนื้อชินเก่าๆนะคะองค์นี้เก่าๆเลย นี่นะคะ300บาทนะคะรายการต่อไปเป็น สมเด็จพระปิลันนะคะองค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ300บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นพระปิลันนะคะเป็นพระปิลันทรง พิมพ์ซุ้มนะคะซุ้มอะไรสักอย่างนะพิมพ์ซุ้มนะคะสภาพใช้300บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะอันนี้เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบนะพระปิดตาเป็นเนื้อโลหะ300บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นตะกรุดค่ะวันนี้ได้มาทั้งหมด4ดอกนะตะกรุดได้มาทั้งหมด4ดอกเริ่มจากนะคะเริ่มจากองค์แรกนี่นะคะ ตะกรุดมียันนะคะแล้วก็ถักเชือกตรงกลางแบบนี้เลยนี่นะคะ มียันนะคะแบบนี้เลยนี่นะ หัวท้ายแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ถักเชือกเก่าๆตรงกลางนะคะสวยๆเลย300บาทนะคะ ตะกรุดรายการที่2ค่ะเก่าๆเชือกเก่าๆนะคะสวยๆ300บาทนะคะ ตะกรุดรายการที่3เป็นตะกรุดพอกข้างนะคะแบบนี้เลย ใบลานพอกข้างนะคะ ไม่แน่ใจนะเนี่ยรู้แต่ว่าเป็นพอกข้างนะคะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ300บาทนะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะเป็นตะกรุดฝาบาทแบบนี้นะคะ300บาทนะคะ รายการต่อไปเซตนี้ค่ะรายการเซตนะเซตนี้องค์ละ500บาทนะคะเซตนี้องค์ละ500บาทนะคะเริ่มจากพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จ นี่นะคะ สวยๆเลยมันๆเลยนะคะแบบนี้500บาทนะคะรายการต่อไปเป็นเบี้ยค่ะเลี่ยมข้างในนะคะเลี่ยมข้างในแล้วก็เอามาเลี่ยมทับข้างนอกอีกทีนึงนะคะด้านหลังเบี้ยมีการจานยันนะคะ500บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะพิมพ์นี้เขียวๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ500บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นงาค่ะเป็นงาปีนะคะงาปีองค์เล็กๆนะคะงาปีองค์เล็กๆมีการจานยันนะคะสวยๆเลี่ยมมาแบบนี้เลย500บาทพอนะคะ500บาท รายการต่อไปเป็นนางกวักนะคะนางกวัก เป็นไม้นะคะองค์นี้เป็นไม้ ไม่ทราบนะคะว่าเป็นไม้อะไร500บาทนะคะ500บาท รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จเลี่ยมเก่านะคะเลี่ยมเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลย500 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาแบบนี้นะคะ500 บาทนะคะนี่นะ เนื้อสำริดนะคะเนื้อสำริด500 บาทค่ะ รายการเซตต่อไปนะคะเซตนี้องค์ละ800 บาทนะคะเซตนี้องค์ละ800 บาทเริ่มจากไปเบี้ยนะคะเบี้ย ลงรักถักเชือก ลงรักถักเชือกเก่าๆเลยนะคะนี่นะ สวยๆเลยนะคะ800 บาทนะคะ800 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นชินราชค่ะเลี่ยมเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลัง มีคราบเขียวๆนะคะ นี่นะ800 บาทนะคะรายการต่อไปนะคะอันนี้เป็น งาปีลงรักนะคะถักเชือกลงรักนะคะงาปี800 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเบี้ยนะคะเบี้ยไม่มีเสียงนะคะเบี้ย800 บาทนะคะ800 บาทนี่นะคะ แล้วก็รายการ เป็นอันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเป็นเหรียญเงินนะคะ เหรียญเงินประกันเงินนะคะมีการจานยันด้านหลังเป็นเหรียญเงินนะคะ800 บาทค่ะ800 บาทเป็นเหรียญเงินค่ะประกันเงิน800 บาท รายการต่อไปนะคะมีอยู่องค์เดียวเลยเซตนี้ 2,500 นะคะ 2,500 เริ่มจากนะคะ อันเนี้ยเป็นเหรียญ ไม่แน่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินลงยานะคะเรื่องเนื้อเงินลงยาแล้วก็เลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงินนะคะประกันเงินนะ ตัวเหรียญก็เป็นเหรียญเงินลงยานะคะลงยา 2,500 นะคะ 2,500 นี่นะคะ ราคา 2,500 มีอยู่องค์เดียวเลยนะคะ